เผยอาการพลอยหลังกันต์ถูกจับ เพื่อนเผยอาการพลอยอัยดาหลังกันต์ถูกคุมตัว หดหู่เรื่องกระทบหลานๆ แม็กกี้อาภาเพื่อนสนิทของพลอยอัยดาภรรยาของกันต์ กันตถาวรได้เล่าถึงสภาพจิตใจของพลอยหลังจากที่กันต์ถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำทำให้พลอยต้องเก็บตัวเงียบในห้องและไม่ยอมออกมาพบเจอใคร ทำเอาคนรอบตัวเป็นห่วงอย่างมาก แม็กกี้จึงขอความเห็นใจให้กับลูกๆของพลอยและกันเพราะเด็กๆเองไม่รู้เรื่องราวและไม่ควรถูกดึงเข้ามาเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ แม็กกี้ยังกล่าวอีกว่าเพื่อนๆต่างส่งกำลังใจและความห่วงใยไปให้พลอย และพร้อมจะอยู่เคียงข้างในทุกเวลาที่พลอยต้องการความช่วยเหลือหรือกำลังใจ ในฐานะพี่น้องกัน